สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพ มื้อนี้ทองมีสามดาวสิพาท่านผู้ชม มาติดตามผีนาตาแหกเจ้าที่เจ้าทาง หม่องนี้เพิ่นศักดิ์สิทธิ์กับท่านผู้ชมเพิ่นเฮี้ยนเนาะค่ะเนาะเพิ่นเฮี้ยน เพิ่นเคยให้เลขถืกมาแล้วหลายงวดซ้อน จะเป็นเลขดีหรือตัวใดก็ไปเบิ่งกับอาจารย์ชาตรีพร้อมๆกันเนาะค่ะเนาะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ ไปรับชมกันเลยค่ะ
ผมไหว้เจ้าที่เจ้าทางเรียบร้อยอาจารย์เพิ่นกำลัง สื่อสารเอาครับ อาจารย์เพิ่นกำลังสื่อสารเอาเนาะครับเนาะ
จะบ่เสียงดังเนาะค่ะท่านผู้ชม จะบ่เสียงดังรบกวน
ปิดไฟไว้นะ ปิดไฟไว้สักวันเดี๋ยวแย่งใส่อาจารย์เพิ่น
มายามกลางคืนเงียบสงัดค่ะท่านผู้ชม มายามกลางคืนเงียบสงัด บ่มีเสียงรบกวน เจ้าที่เจ้าทาง ผีนาตาแหกเพิ่นให้โชคให้ลาภ งวดนี้งวดประจำวันที่16ธันวาคม65เพิ่นจะให้เลขดีหรือตัวใดก็รอนะคะเนาะรอชม
เป็นยังไงครับอาจารย์ เพิ่นให้แล้วบ่ครับ
ให้แล้ว
เพิ่นให้แล้วครับ FC เพิ่นให้แล้วเด้อครับเนาะ
เพิ่นให้แล้วค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
เบิ่งกับอาจารย์เนาะค่ะว่า เพิ่นจะให้อยู่ตรงจุดใด
สถิตเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
อันนี้เป็นภูมิเจ้าที่เจ้าทาง
ปลายหน้า
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ผีนาตาแหก
กำลังเปิดฟองครับ
ผีนาตาแหกนี่เฮี้ยนค่ะท่านผู้ชม
กำลังเปิดฟองเพิ่นให้อยู่ทั้งนี้ครับ
เพิ่นเฮี้ยน
อันนี้เป็นมัคคายกวัดครับ
อาจารย์ชาตรี กำลัง สิหาจุดที่ เพิ่นให้นะคะเนาะ ผีนาตาแหกเพิ่นให้
กำลังจะสิหาครับท่านผู้ชมเนาะ กล้องจะเนื่อนก็ขอโทษขออภัยเด้อครับ อุ้ยขนชิงลุกหยาบๆเลยครับ มกทายกวัดนี่เพิ่นก็เป็นสัปเหร่อนำเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เป็นสัปเหร่อผู้ที่ทำพิธีต่างๆศพต่างๆเนาะครับเนาะที่ล่วงลับไปแล้วเนาะครับท่านผู้ชมเนาะคันถ้าเว้าผิดก็ขอโทษขออภัยเนาะครับเนาะ บ่าวแอมก็บ่ค่อยฮู้ครับ ครับผม เพิ่นให้แล้วครับเพิ่นให้แล้ว
กล้องก็อาจจะสั่นเนือนก็ขอโทษขออภัยเนาะค่ะเนาะ
ต้องตาซองเป็นตัวเลขไปนำกันเนาะครับ FC เนาะ ครับผมพ่อหยังเป็นจังไดเนาะอัน
โอ้ยเพิ่นศักดิ์สิทธิ์แฮงเลยนี่ฝันเห็นเพิ่นอยู่นี่ประจำนะ
โอ้เพิ่นอยู่นี่บ่ครับพ่อหยัง
ครับครับอยู่นี่เพิ่นบอกเลขถึงมา3-4งวดแล้ว
ครับ
ศักดิ์สิทธิ์แฮงเลยอยู่นี่ <laughs> เจ้าที่เจ้าทานเพิ่นโอ้แน่นอน
ครับโอ้สาธุ ครับครับครับ
ของจริงเลยอยู่นี่
นี่ผีปอบผีกระสือไปประชุมกันอยู่ใต้ตารางเฮือนก็เป็นหม่องนี้บ่ครับที่ว่า
มองนี่ละ
อืม
คันเพิ่นนี่สั่งไปก็คือได้ <laughs> จังได้ไปได้
โอ้ครับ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 
<laughs> เจ้าที่เจ้าทางเพิ่นน่ะศักดิ์สิทธิ์แฮง
ครับ เดี๋ยวให้
สั่งหยังได้หยังได้นี่เพิ่นอยู่นี่
โอ้ขอหยังเพิ่นก็ได้บ่ครับ
ขอหยังก็ได้หยังก็ได้
อุ้ยขอเลขสามตัวเด้อครับ
ขอเลขสามตัวแล้ว <laughs>
มื้อนี้คืนนี้เนาะครับเนาะ งวด งวดวันที่16ธันวาคมพศ2000ค่อยคือตาบิดตาเบี้ยวคุณพ่อ
ห่วย คันบ่บอกบ่กล่าวเพิ่นก็มาไถนาบ่ฮู้เรื่องตะกี้นะสมัยโบราณ
โอ้
เพิ่นเฮ็ด <laughs> ได้หมดทุกอย่าง
โอ้
ศักดิ์สิทธิ์แฮงได้อยู่นี่
แบบว่ามาอัน
มาลบหลู่บ่ได้ บ่บอกบ่กล่าวเพิ่นนะ
ครับ เอางัวเอาควายมาดามไว้จังซี่บ่บอกบ่กล่าวเพิ่น
<laughs>
อืม
มาเหยียบมายำเพิ่นบ่ได้
อืมครับ
แน่นอนเลย
ครับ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 คุณพ่อครับเอาแป้งให้อาจารย์นะครับ อาจารย์กำลังทาแป้งครับท่านผู้ชมเนาะ มาตอนกลางคืนอาจสิบ่สะดวกจักหน่อยก็ขอโทษขออภัย FC หลายๆเด้อเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ บ่าวแอมเราทงนี้ อยากให้ FC ทุกคนได้โชคได้ลาภกับบ่าวแอมเราทงครับท่านผู้ชมเนาะ
ลูกหลาน ขอขมาลาโทษ
ครับผม ว่าเพิ่นให้แล้วอยู่หม้องนี้ว่าซั่น
อาจารย์กำลังจะนั่งขอกับเจ้าที่เจ้าทางอีกค่ะท่านผู้ชม สื่อสารกับเจ้าที่เจ้าทางผีหน้าตาแหก ผีนาตาแหกหม้องนี้จะเฮี้ยนค่ะท่านผู้ชม จะเฮี้ยนเนาะค่ะเนาะ ทองมีสามดาวก็มาติดตามยามกลางคืน ก็ขอโทษขออภัยเนาะค่ะท่านผู้ชม
เฮี้ยนครับ ผู้ชมเนาะ เฮี้ยนครับ
อาจจะ
ไปหาพ่อหญิงทุกคืนครับท่านผู้ชม
ภาพ เสียงบ่ชัดเจนขอโทษขออภัยเนาะค่ะเนาะ
ไปหาคู่มื้อคู่เว็นนะครับ มาแต่นอนลงไปแต่หัวค่ำเนี่ยก็ฝันทันทีเนาะครับท่านผู้ชมเนาะโอ้
ก็อย่าลืมกดติดตาม
จักสิว่าแนวใด
กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง
เบาแอมมันไปสอบถามชาวบ้านเบิ่งแล้วว่า
ให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ
ครับครับ
เพิ่นก็มีเส้นค่ะท่านผู้ชม มีเส้นสื่อสารกับดวงวิญญาณได้เนาะค่ะเนาะ สื่อสาร สามารถสื่อสารเห็นตัวเลขได้ค่ะท่านผู้ชม ก็รอเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ผีนาตาแหกมันไปเข้าฝันคุณพ่อหยังอยู่ตรงนี้ล่ะค่ะท่านผู้ชม อยู่ตรงนี้ เพิ่นจะศักดิ์สิทธิ์ ศักดิ์สิทธิ์แฮงค่ะท่านผู้ชม เพิ่นเฮี้ยน เพิ่นให้แล้วค่ะท่านผู้ชม เพิ่นให้แล้วสื่อสารกับอาจารย์ชาตรีเนาะค่ะเนาะ
ครับผมตอนนี้ก็ไปเบิ่งครับ คุณพ่อ
ไปเบิ่งนำกันค่ะท่านผู้ชม ว่าอาจารย์เพิ่นจะได้เลขดีเด็ดตัวใดเนาะค่ะเนาะ
เอาไฟไปให้อาจารย์นะครับคุณพ่อ พ่อหยังเอาไฟไปให้อาจารย์นะ
อาจารย์ ทำมือก็
อาจารย์กำลังส่องอยู่ค่ะ กำลังส่อง กำลังเล็ง
เห็นหรือเปล่าครับอาจารย์ตัวไหนเนาะพ่อหยัง
ครับ นะ
ได้หรือเปล่าครับ
ไหน
711เด้อ
ฮะ
เห็นตัวเลขแล้วล่ะว่า
ไหน
มันบอกว่า711
711
711
ตั้งไว้
711บ่ครับ
ครับ
ให้ใส่อาจารย์
คือเดี๋ยวพ่อหญิงสิเบิ่งเด้อ อันนี้
มันก็
เดี๋ยวจะให้พ่อหญิงซองมึงก่อนนะข้าวหนึ่ง
ผมเบิ่งเห็นอยู่ 711
พ่อหญิงซองมึงให้ FC นะครับคุณพ่อ
ตาก็ได้ไง
ตาก็ไล่ได้ไงวะสั่น เลขสองตัวเห็นบ่ครับอาจารย์
เฮ้ย
เห็นอยู่ว่าแม่น 11เลย
เฮ้ย ให้อาจารย์ตัวไหนที่เบิ้งอาจารย์
โอ้ 1111กับ 711เนาะกับตัดเลนเนาะ
ครับ
ฮะ อาจารย์เห็น711บ่อาจารย์
แม่น
ครับเดี๋ยวเห็นอยู่หม่องไหนเนาะเดี๋ยวสิไปซองเมืองให้ FC บ้างก่อนครับผม
สี่เบิ้งสี่เบิ้งอาจารย์สี่เบิ้ง
เดี๋ยว
ครับเลข7อยู่นี่ นี่ก็11สองโตตามหลัง
711เนาะ
711 711ค่ะท่านผู้ชม
เห็นชัดเห็นชัด เดี๋ยวสิให้เบิ่งครับนี่เลข7
กล่องกับเนื้อค่ะท่านผู้ชมขอโทษขออภัยนะคะ
แสงไฟอาจสิแย่งแน่เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ7นี่เลข7ครับนี่11 711ครับ
ก็ส่องไปนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมส่องไปนำกัน อาจจะเห็นแตกต่าง 711เห็น711แต่ทองมีสามดาว เห็นเป็นตัวเลข6161ค่ะท่านผู้ชม61ตรงจุดนี้ค่ะท่านผู้ชมนี่6161เนาะค่ะท่านผู้ชม นี่ค่ะทองมีสามดาวเห็นเป็น61ค่ะท่านผู้ชม ที่ตรงจุดนี้ นี่เลข6เลข6นี่เลข1 6161อาจารย์เป็นเห็นเป็น711เห็นเป็น711นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม เลขเจ้าที่ผีนาเลขเจ้าที่ผีนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผีนาตาแหกเพิ่นจะเฮียนเพิ่นก็ให้โชคให้ลาภ ถือมาแล้วหลายงวด ทองมีสามดาวไปติดตามกับอาจารย์ชาตรีกับคุณพ่อหญิง ตอนกลางคืน เห็นเลข โพยเห็นเลขนั่น711อาจารย์ชาตรีน่ะเห็น711 711แต่ทองมีสามดาวน่ะเห็นเป็น61 61ก็เอาไว้เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ประจำงวดวันที่ 16 ธันวาคม พศ 2565 ค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ สำหรับคลิปนี้ทองมีสามดาวกัสเซล่าท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอให้โชคๆมันๆเฮงๆรวยๆค่ะ สวัสดีค่ะ